สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปการสอนนี้นะคะ เป็นคลิปการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะนักเรียน เรามาดูกันค่ะว่า ครั้งนี้เราจะได้เรียนอะไรกันคะ เรื่องที่เรียนก็คือ alphabet alphabet it mean ตัวอักษรนั่นเองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ในเรื่องตัวอักษรเนี่ยก็คาดหวังว่านักเรียนจะได้รู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษ ท่องจำตัวอักษรภาษาอังกฤษได้ครบทุกตัวนะคะ ต่อไป ตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีตัวอักษร A ถึง Z นั่นเองค่ะ A ถึง A to Z A ถึง Z มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย มีทั้งหมด 26 ตัวอักษรนั่นเองนะคะ ทีนี้ตัวอักษรในภาษาอังกฤษค่ะ มีทั้งพิมพ์เล็กและก็พิมพ์ใหญ่แยกกันนะคะ มีทั้งสองแบบ และก็ยังมีแบบเสียงก้องและเสียงไม่ก้องอีกด้วยนะ แล้วเราจะมาท่อง A ถึง Z นี่นะคะ เป็นตัวอักษร A ถึง Z ที่มีภาษาไทยเขียนบอกด้วยเผื่อนักเรียนคนไหน เริ่มลืมเกี่ยวกับตัวอักษรจำไม่ค่อยได้ นี่ค่ะ ดู ภาพนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ มีภาษาไทยบอกด้วย เป็นการช่วยให้นักเรียนสามารถจำได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ ดูที่อักษรตัวแรกนะคะ ออกเสียง A ตัวต่อไป B ต่อไปนะคะ C ต่อไป D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z นั่นเองนะคะ อีกรอบนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z นั่นเองนะคะสังเกตดูนะคะ จะมีเสียงก้องและเสียงไม่ก้อง รวมกันอยู่ในตัวอักษร A ถึง Z นั่นเองค่ะ เสียงก้องก็คือ เสียงที่ออกเสียงแล้วทำให้เส้นเสียงสั่น และเสียงที่ไม่ก้องก็คือเส้นเสียงไม่สั่น เวลาเราพูดนะคะ ตัวอักษร A ถึง Z เนี่ย เวลาเราพูด เราอยากรู้ว่าเส้นเสียงตัวไหนสั่นไม่สั่น ลองจับที่ลำคอดูก็ได้ค่ะ เส้นเสียงเราจะสั่น ตัวอักษรที่มีเสียงก้องจะทำให้เส้นเสียงสั่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัว M M เส้นเสียงจะสั่น อย่างเช่นตัวต่อไปคือตัว Z Z หรือ Z Z เนี่ยค่ะ เส้นเสียงจะสั่น แต่ตัวที่ออกเสียงง่ายๆ เส้นเสียงไม่สั่น ยกตัวอย่างนะคะ ตัว C C ลองจับดูเส้นเสียงจะไม่ค่อยสั่น เส้นเสียงจะไม่สั่น C C ตัวต่อไปนะคะ P P P เส้นเสียงจะไม่สั่นนะคะ ต่อไปค่ะ นี่คือตัวอย่างการเขียนตัวอักษร A ถึง Z นะคะ A ถึง Z นะคะ มีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กบอกอยู่ด้วยนะคะว่าพิมพ์ใหญ่ต้องเขียนตัวอักษรระดับไหนของเส้นบรรทัด ตรงกึ่งกลางของเส้นบรรทัดเนี่ยจะต้องขีดอะไรยังไง มีบอกหมดเลยนะคะ ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะ ดูตามตัวอย่างและฝึกเขียนตามได้นะคะ ต่อไปค่ะ การออกเสียงของตัวอักษรมี2แบบ คือเสียงก้องและเสียงไม่ก้องอย่างที่พูดไปแล้วนะคะ จะทำให้เส้นเสียงสั่นนั่นเอง นี่ค่ะ คืออวัยวะที่เราใช้ในการออกเสียง นักเรียนอาจจะสงสัยว่าเสียงเปล่งออกมาเป็นเสียงได้อย่างไร มีอวัยวะที่ประกอบกันอยู่ทั้งหมด 8 ประการดังนี้ มีริมฝีปาก ฟัน ปุ่มเหงือก เพดานแข็ง เพดานอ่อน ลิ้น เส้นเสียง โพรงจมูก นี่คือส่วนประกอบที่ทำให้เสียงเปล่งออกมา แล้วมีเสียงที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ต่อไป alphabet หรือที่เราเรียกกันว่าตัวอักษรเนี่ย ในภาษาอังกฤษนะคะ หรือในภาษาไทยก็ตามแต่ ทุกภาษาจะใช้ตัวอักษร อย่างหนึ่งที่เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร ทีนี้ ตัวอักษรก็จะ ต้องนำมารวมกัน ตัวอักษรหลายๆตัวมารวมกัน ซึ่งตัวอักษรแต่ละตัวก็จะมีการออกเสียง บางตัวเป็นเสียงพยัญชนะ บางตัวเป็นเสียงสระ แล้วเมื่อนำมารวมกัน ตัวอักษรหลายๆตัวมารวมกัน ทั้งเสียงพยัญชนะเสียงสระมารวมกัน ก็จะได้เป็นคำศัพท์ขึ้นมา แล้วคำศัพท์คำนั้นก็เปล่งเสียงออกมาที่ไม่เหมือนกันและมีความหมายในตัวเองนะคะ คำศัพท์ของแต่ละคำเนี่ยก็จะมีความหมายนะคะ ทีนี้ คำศัพท์ของแต่ละคำ ที่รวมตัวกันของตัวอักษรหลายๆตัวแล้วกลายเป็นคำศัพท์ในแต่ละคำนะคะ คำศัพท์ ตัวอย่างเช่น ชื่อคน ชื่อสัตว์ ชื่อสิ่งของ ชื่อสถานที่ พวกนี้เป็นคำศัพท์ ที่สามารถใช้เรียกแทนสิ่งต่างๆได้ และมีความหมายในตัวเองนะคะ อย่างเช่นชื่อสัตว์ก็คือ tiger เสือ มีความหมาย tiger ก็คือเสือ มีการรวมตัวกันของตัวอักษรนะคะ อย่างเช่นสิ่งของก็คือ bed bed เตียงนอน B E D bed เตียงนอน bed เตียงนอนนะคะ เตียงนอนเนี่ยมีตัวอักษรที่มีเสียงทั้งเสียงพยัญชนะและเสียงสระมารวมกัน แล้วมีความหมายก็คือเตียงนอนนั่นเอง นะคะ นี่คือ หน้านี้นะคะ คือ แบบฝึกหัดของนักเรียนค่ะ ให้นักเรียน ลองโยงเส้นจับคู่ดูนะคะ ลองโยงเส้นจับคู่ดูว่า ตัว A พิมพ์ใหญ่ จะคู่กับตัว A พิมพ์เล็ก ซึ่งเป็นตัวไหน นักเรียน ต้องฝึกทำดูนะคะ เพื่อ จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนรู้จักตัวอักษร A ถึง Z นั่นเองนะคะ ดูด้าน นี้นะคะ ด้านซ้ายมือของครูนะคะ ซ้ายมือของครู จะเป็นแถวตัวอักษรของภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ แล้วด้านขวามือของครูนะคะ ขวามือของครูเนี่ยจะเป็น ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ ลองฝึกดูนะคะ ลองจับคู่ดูว่า ตัว A จะคู่กับตัว A พิมพ์เล็กเนี่ย ต้องเป็นตัวไหน ตัว B พิมพ์ใหญ่จะมาคู่กับตัว B พิมพ์เล็กเนี่ยตัว B พิมพ์เล็ก เป็นตัวอะไร หน้าตาแบบไหน นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ สำหรับการสอนเรื่องตัวอักษรนะคะ ครูขอให้นักเรียนฝึกท่องบ่อยๆ และฝึกดูตัวอักษรไปด้วยระหว่างที่เราท่องเราจะได้จดจำได้นะคะ เพื่อให้การเรียนการสอนของเราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น และไม่มีอุปสรรคต่อการเรียนในระดับชั้นต่อๆไป หรือในคาบต่อๆไป เพราะการเรียนภาษาอังกฤษที่สำคัญก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอักษรเราจำเป็นต้องรู้ทุกตัวตั้งแต่ A to Z ทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก เราต้องรู้ เราต้องจำให้ได้ เพื่อที่เราจะนำความรู้มาประกอบกับการเรียนการสอน ให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ และนักเรียนทุกคนก็จะได้เรียนภาษาอังกฤษอย่างมีคุณภาพนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปการสอนภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะมีคลิปถัดไปนะคะ นักเรียนรอติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณนะคะนักเรียน